Salt and chili มันดียังไงอ่ะ ให้เรากินของโดยที่เราไม่รู้สึกผิด กินแล้วมีความสุขต่อสุขภาพ นี่ข้างในก็เป็นเหมือนมะม่วงแล้วก็มีพริกกับเกลือ หมดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้น เหนียว แต่ได้กลิ่นรสมะม่วงนะ ทำจากมะม่วงแท้นะ แล้วก็มีเกลือกับพริก
ฟัน
<laughs> เหนียวเนาะ